กระชากหน้ากากบุหรี่ไฟฟ้า ยิ่งช่วงนี้มีอะไรแปลกๆหลุดเข้ามาในโรงเรียนหรือวิทยาลัย รูปร่างแปลกๆ ดูเผินๆ ดูเหมือนของใช้ปกติ แท่งเล็กๆ กลิ่นหอม สีสวย ดูไม่มีพิษ ไม่มีภัย แต่จริงๆแล้วมันคือพอดเจนใหม่ที่แรงกว่าที่คิด และที่แรงกว่ากลิ่นก็คือโทษที่รออยู่ พอดในประเทศไทยผิดกฎหมายทุกขั้นตอน ทั้งนำเข้า ครอบครอง ขาย หรือแม้แต่พกไว้ในกระเป๋ากางเกงก็ผิดแล้ว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่ยังมีโทษหนักอีกด้วย อย่าคิดว่าเด็กจะไม่โดน ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้า มีโทษทั้งจำทั้งปรับ แม้อายุยังไม่ครบ 18 ปีบริบูรณ์ ก็ถูกดำเนินคดีได้ ยิ่งถ้ามีหลายเครื่องหรือมีไว้เพื่อขาย โทษก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก บางคนไม่ได้แค่พก แต่สูบโชว์กลางโรงเรียน ในห้องน้ำ หรือแม้แต่บนรถเมล์ การสูบในที่สาธารณะไม่ใช่แค่เสียมารยาท แต่ผิดพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบอีกด้วย ยิ่งใครสูบจนสร้างความเดือดร้อนต่อผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นแสบตา ไอ หายใจติดขัด อาจโดนแจ้งความฐานรบกวนสุขภาพผู้อื่นได้ พอดเจนใหม่มีนิโคตินที่แรง แค่สูบไม่กี่ฟูดก็ทำให้ติดได้แล้ว แต่ที่น่ากลัวกว่า คือมันทำให้คนที่ดูธรรมดากลายเป็นผู้กระทำผิดกฎหมาย ทั้งแบบรู้ตัวและไม่รู้ตัว ของที่ดูเท่อาจพาเราไปเจอคดี ชีวิตที่เสียหายแบบไม่รู้ตัว การเลือกไม่สูบ ไม่พก ไม่ยุ่งกับพอด ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่คือการปกป้องอนาคตของตัวเองจากโทษหนักอีกด้วย นิโคตินเสพติดจนตาย